สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Soiltear Channel กับเกม Epic seven กันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นคลิปการเปิดตู้กาชาแสงมืด จะได้อะไรบ้างเชิญรับชมกันได้เลย
새로운 인연을 소중히 여기거라.
โอเค ก็ตามนั้นแหละครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับสิ่งที่ปรารถนาสมหวังทุกประการนะครับผม แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ระวังโควิด โอ้ my god เอ้ย โอไมครอนด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ